ายพุ่งทะลุเรตติ้งขยับคือเธอ อี พี สิบสอง ปังของจริงไม่จกตาออนไลน์ทะลุทะลวง แตะที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด เค ติ้งดีงามขยับขึ้นมาอย่างน่าดีใจกับแฟนๆละครรอลุ้นผลเรตติ้งละครคือเธอ อี พี สิบสอง ค่ะ ต่างแห่ปรบมือร้องว้าวกันรัวๆเลยล่ะค่ะ ผลเรตติ้งละครคือเธอ อี พี สิบสอง ค่ะ กับบทบาทของก้าวกล้าและสายขิมมาริโอและญาญ่าเอาอยู่ เคมีใหม่ที่ใครๆก็ฟิน อินกันทั่วบ้านทั่วเมือง ทำเอายอดชมออนไลน์พุ่งต่อเนื่องอย่างมากๆ อย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ ไปดูผลเรตติ้งละครคือเธอ อี พี สิบสอง กันค่ะ เพจกริ้งค่ะ ที่เป็นเพจลงผลเรตติ้งละครของทางช่องสามค่ะ ได้มีการลงรูปภาพเรตติ้งละครคือเธอ ทุก อี พี ค่ะ และ อี พี ล่าสุดด้วยค่ะ คือเธอ อี พี สิบสอง ค่ะ ทำเรตติ้งที่ สามจุดหก ยอดชมออนไลน์ในสาม part ค่ะ สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด เค แฟนๆละคร เธอถึงกับร้องว้าว ต่างบอกปังของจริงไม่จกตา ปาดยอดดูออนไลน์ เรตติ้งเพิ่ม คือเธอ ตอนเมื่อคืนสนุกมากหลากหลายอารมณ์เวอร์ ซีนในโรงพยาบาลร้องไห้ตาปูดตาบวม ตามสายขิมกันทั้งบ้าน พุธพฤหัสหน้า ขอให้ทะลุสี่ออนไลน์เพิ่มขึ้นเยอะๆ ทุกช่องทาง เรียกได้ว่าเรตติ้งวันนี้ค่ะ ยอดชมออนไลน์ค่ะ ทุกช่องทางของละครคือเธอถูกใจคนดู ละครคือเธอ อี พี สิบสอง กันเยอะมากเลยล่ะค่ะ มาริโอ ญาญ่าเอาอยู่จริงๆ